แล้วหนูว่าไปเจอเงินแบบมีโอนเข้าโอนออกประมาณ10,000 20,000แต่เขาให้คำตอบหนูว่าเขาติดพนัน
อืม
หนูก็แบบหนูก็เสียใจแล้วที่หนูรู้สึกเอ้า ทั้งๆที่หนูอยากได้ผู้ชายแบบ ที่ดูแลหนูได้ support หนูได้แต่กลับมาเจอคนติดพนันเหรออะไรเงี้ย
Club Friday.
เรื่องเล็กแต่เลิกกันใหญ่
หนูว่าเปิดใจคบกับผู้ชายคนนึงค่ะ
ค่ะ
แล้วหนูว่า ชัดเจนกับเขาตั้งแต่แรกเลยว่า อย่าเข้ามาเป็นภาระในชีวิตหนู
หือ
อืม อะไรทำให้อะไรทำให้หนูพูดประโยคนี้กับเขา
ถ้า support หนู
หนูเคยเจออะไรมาอะไรเงี้ยเหรอคะ
คือ หนูเหนื่อยกับ ความรักครั้งเก่ามาค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่บางทีมันเป็นประโยคที่น่ากลัวเหมือนกันนะ
ค่ะ
ใช่
<chuckles> คือ
ใช่หนูพูดตั้งแต่แรกเลยค่ะ
แล้วเราเจอกันครั้งแรกแบบเราเพิ่งจะชอบกันแล้วบอกอย่าเธออย่ามาเป็นภาระในชีวิตฉันนะแอบน่ากลัวนิดหน่อย
ตกใจ
หนูก็บอกอย่ามาเป็นภาระอย่าแบบถ้าเข้ามาแล้วก็ต้อง support ชีวิตหนูให้ได้นะอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แต่หนูก็เลยแบบเริ่มต้นแบบถามเขาเลยว่าทำงานอะไร ต้องให้พ่อแม่เดือนละเท่าไหร่
<chuckles>
เออ
เช็กก่อนเช็กก่อน
คือเขามีลูก หนูก็ถามว่าต้องส่งให้ลูกเดือนละเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีสินอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะเขา ก็แค่แบบ ตอบก็ดูเหมือนไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่า เขาบอกว่าเขาเป็นหนี้เงินสินเชื่อเงินสดอยู่ประมาณ 20,000 หรือ 40,000 หนูไม่แน่ใจค่ะ
อืม
อือๆ
แต่หนูก็ให้โอกาสเขานะคะหนูก็ไม่ได้ตัดสินเขาเลยเลยค่ะ
อืมค่ะหนูก็เลยอะโอเคเดินหน้าคบกัน
หนูดูเขาในส่วนอื่นบ้างไหมคะนอกเหนือไปจากเรื่องเงินแล้วอะเขา
ใช่ค่ะก็คือ
เออ
อย่างอื่นเขาเป็นไงองค์ประกอบอื่นใด
องค์
เป็นคนดีไหมหรืออะไรเงี้ย
ต้องพูดว่าใช่ค่ะเขาดูแลหนูดีมากดั่งเจ้าหญิงเลยค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
อื้อฮือนอกจากไม่เป็นภาระแล้วยังเป็นดูแลเหมือนเจ้าหญิงเลยโอเค
คือแบบ เขาดูแลหนูดีมากดีมากจริงๆคือหันมาเมื่อไหร่หนูก็เจอเขาค่ะอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืมค่ะ
เขาไม่เคยปล่อยให้หนูทำอะไรคนเดียวเลย
อืม
ตอนนี้รอแต่ <chuckles> เพราะถ้าชีวิตมันดีดีหนูจะต้องไม่โทรมาโอเค
<chuckles> หนูจะไม่โทรมา
ใช่ค่ะมันยังไม่ถึงจุดนั้นค่ะ
อะไรเงี้ยอาๆ
<chuckles> อะเป็นเจ้าหญิงอยู่สักพักหนึ่งอืม
ก็คือว่าหนู คุยกันประมาณสิงหาปี67ค่ะ
โอเคปีที่แล้ว
เขาแล้วหนูก็บอกกับเขาว่าที่หนูพูดว่าคือแบบเหมือนประมาณว่าเธอต้องให้ฉันถึงเงินเดือนนะอะไรเงี้ย ถ้าเธอไม่ให้ฉันถึงเงินเดือนอ่ะฉันจะแบบไม่อยากใช้ชีวิตคู่กับใครก็ตามอะไรเงี้ยค่ะ
โอเค
เขาก็เลยบอกกับเขาว่าเขาขอเคลียร์ตัวเองจนถึงสิ้นปี
ค่ะ
อืม
หนูก็โอเคค่ะหนูก็ไม่ได้กดดันอะไรเขา
อา
แต่พอมาช่วง25 ธันวา 67ก่อนค่ะเรามาทะเลาะกันแบบ
คริสต์มาส อืม
แรงมาก เป็นวันเดียวกับที่ข้อมือทอง2 บาทหนูหายค่ะ
อ๋อทอง2 บาทของหนูหายไป
ส่วนตัวหนูเองอ่ะหนูก็ไม่ได้เอะใจเลยว่าเป็นเขาหรืออะไรก็ตามหนูก็แบบปล่อยจนละเลยก็คือเหมือนก็คบกันมาก็เหมือนจะดี
อะแล้วไงต่อ
เขาก็เหมือนให้เงินเดือนหนูได้ประมาณ ครั้งถึง2 ครั้ง แล้วเขาก็
อืม
หายไปจากชีวิตหนูอะ เป็นวันที่ว่าเงินออกเขาต้องโอนให้หนูใช่ไหมคะแต่อยู่ดีๆเขาหายไปจากชีวิตหนูแบบ
ค่ะ
ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลย
ไม่แต่ไอ้กติกาที่บอกว่าหนูบอกว่าใครก็ตามจะคบกับหนูต้องเอาเงินเดือนมาให้หนูถือเนี่ยจริงๆแล้วเราก็คบกันมาตั้งหลายเดือนแล้วเนี่ยเขาเพิ่งโอนเงินมาให้แค่2ครั้งเองเหรอคะ
ตอน ก็เขาบอกกับหนูเขาขอเคลียร์ตัวเองจนถึงสิ้นปีค่ะ
อ๋อขอเคลียร์ของเก่าก่อนอ๋อค่ะพี่แค่รู้สึกว่าแบบพอหนูใช้เวลาดูสั้นเนาะแล้วหนูก็บอกว่าเธออย่ามาเป็นภาระในชีวิตฉันนะเอามาหลักฐานมาดูซิเงินตืดๆๆๆใดก็ตามแต่สิ่งที่หนูลืมไปคือหนูไม่ได้ใช้เวลาในการที่จะแบบค่อยๆดูเขาอะค่ะ
อืม
หนูคิดว่าการที่หนูบอกว่าเธออย่ามาเป็นภาระในชีวิตฉันนะเนี่ยมันจะหยุดได้
หรือว่าเป็นโจทย์ที่แบบนี่ไงเขาผ่านโจทย์นี้แล้ว
เขา ต้องทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยทีนี้บอกนานไหมกว่าจะเป็นแฟนกันอุ้ยแป๊บเดียวเดือนเดียวเองมันก็เลยเข้าใจได้อะค่ะว่าใดๆก็ตามแต่กฎกติกามารยาทที่หนูตั้งไว้หนูเพียงแต่ตั้ง
อืม อืม
ใช่ป่ะแต่หนูไม่ได้ดูให้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ดีซะก่อนว่าในที่สุดแล้วเขาใช่คนที่แบบที่หนูตั้งไว้หรือเปล่า
พี่กลับรู้สึกว่าตั้งแต่เป็นแฟนพี่ยังไม่ได้เห็นว่าหนูรักเขาด้วยซ้ำ
หนูรักเขาสิ หนูก็แบบเหมือนก็ให้โอกาสเขาอะค่ะ
ตอนไหน รักเขากับให้โอกาส
ก็เหมือนหนูก็จับ
เขามันอย่างนี้มันคนละเรื่องกันคือบังเอิญว่าจริงๆนะพี่รู้สึกว่าการตั้งโจทย์ของหนูก็ค่อนข้างแปลกคือแปลกแต่ก็ดีนะคือก็พูดกันให้ชัดๆไปก่อนเลยเรื่องสตางค์แต่เพียงแต่พี่แค่รู้สึกว่ากับบางคนจะตกใจนะ
คนละเรื่องกันนะ
คือเขามาจีบ อย่ามาเป็นภาระของฉันนะและฉันต้องถือเงินเดือนนะ แล้วถ้าเกิดบังเอิญเขาจะบอกได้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 จ้ะแล้วหนูคิดว่าเนี่ย คือการ
เขาจะต้องเป็นอย่างเงี้ยไปตลอดชีวิต
หรือเป็นโจทย์ที่พิสูจน์รักแท้แล้วอะนี่ไงคะพี่เขาทำตามสิ่งที่หนูบอก มันเลยยังไม่มีโจทย์ในการดูเรื่องอื่น
ไอ้ที่ว่าเขาหายจากหนูไปอะ5 วัน
อืม
แล้วมันมีคนที่ทำงานเขาโทรมาหาหนูบอกว่าเป็นแฟนเขาใช่ไหมเขาเป็นหนี้ที่โรงงานอยู่ประมาณ 80,000 ค่ะโดยที่หนูไม่เคยรู้มาก่อน ทั้งที่หนูถามตั้งแต่แรกแล้ว แต่เขาก็ไม่เลือกที่
ใครจะบอก
จะบอกความจริง
ใครจะบอกหนูเขาอยากเป็นแฟนหนูอะเขาจะบอกเหรอคะว่าเธอฉันหนี้เต็มไปหมดเลยนะไม่มีวันหรอก
กับหนูเลย ค่ะ
เพราะเรายังไม่ได้รู้จักกันมากพอ
อืมค่ะตรงนี้แหละ
แล้วใช่ไหมคะ แล้วไงคะแล้วเขา
อ่ะ
บอกว่าเป็นหนี้ 80,000 แล้วหนูทำไง
แล้วไงต่ออืม
ใช่หนูก็บอกแบบเหมือนหนูรักเขาอะค่ะหนูก็แบบว่า เออ ฉันให้โอกาสเธอกลับมาหาฉันก็ได้นะอะไรเงี้ยแต่เธอต้องไปรับผิดชอบหนี้ก้อนนี้
อืม
เขาก็เลยเลือกที่จะทำในสิ่งที่หนูบอก
ก็คือไปใช้หนี้
ก็คือ แต่ไม่ได้ไปใช้หนี้ให้ค่ะก็คือเหมือนประมาณว่า ก็คือ เอาเงินเดือนเขาอะแต่เราเหมือนเราไปบอกเจ้าหนี้ว่าแบบขอหยุดต้นหยุดดอกค่ะแบบส่งไม่ไหวแล้วนู่นนี่นั่นเขาก็เหมือนยอมก็เลยเหมือนใช้หนี้กันมาตลอด
อืม
แต่มันเหมือนว่าจุดจบของความรักในครั้งนี้มันเหมือนว่า หนูทำใจกับเรื่องที่ผ่านมาไม่ได้ค่ะมันหนูโดนโกหกโดนหลอกอยู่แต่ในความระแวงแบบ เขาจะแอบเล่นพนันอีกไหมเขาจะ
อืม
ไปยืมเงินใครอีกไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม ค่ะ
นี่คือณตอนนี้คือนิวเลิกกับเขาแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สดๆเลยค่ะก็มันเคยมีกรณีแบบที่ว่าหนูรู้ความจริงแล้วอะ ว่าเขาเป็นหนี้แต่เขาไม่เลือกที่จะพูดกับหนูอะ แบบทุกเรื่องที่หนูรู้มาคือหนูจับได้เองหมดเลยค่ะ
นั่นแหละค่ะ
ก็อย่างที่บอกไงคะเพราะนิวไปบอกเขาตั้งแต่ต้นเนี่ยว่าอย่ามาเป็นภาระในชีวิตฉันนะมันเป็นการเปิด
อืม
หมดเลยเหมือนที่พี่อ้อยบอกตะกี้ว่า อะไรนะมีลูกสาว
เออใช่บอกอย่ามีแฟนนะลูก
ไม่อยากให้อย่ามีแฟนนะลูกอ่ะ มันเหมือนเราไปเปิดให้รู้ว่าอ๋อไม่ได้ฉันต้องปิด ทุกอย่างให้หมดเลยเพราะฉันตั้งใจจะมาเอาสิ่งนี้จากเธอไงเขาก็เลยเนียนไงคะ
ใช่ค่ะ ค่ะพี่ว่าบทเรียนนะคะนิวอันหนึ่งนะมีความรักครั้งต่อไปจงใช้เวลา อย่าเพิ่งเป็นแฟนกันเร็วนักก็ได้ และต่อให้หนูพยายามจะยื่นทุกอย่างว่าอย่ามาเป็นภาระฉันนะพี่จะบอกได้เลยว่าสิ่งเหล่านี้ควรค่อยๆดูแบบไม่ต้องบอกก็ได้
ความจริงใจดูไม่ได้ในเดือนเดียวค่ะนิว
อืม ถูกและบางทีนะคะไม่จำเป็นต้องไปแบบยื่นคำขาดก่อนก็ได้ดูไปเรื่อยๆว่าวิธีการใช้เงินของเขาเป็นยังไง เฮ้ยใช้เงินมือเติบว่ะเฮ้ยมีอะไรก็ตามที่เอาไว้คุยกับตัวเอง เพื่อที่จะบอกตัวเองว่า ไม่ใช่ละการใช้เงินแบบนี้ไม่ใช่เธอและฉันไม่สามารถอยู่ได้กับคนคนนี้ค่อยเป็นค่อยไปตามธรรมชาติอ่ะเราเองดันเป็นคนที่ไปคิดว่า เธอต้องมานั่งทำสัญญากับฉันเรื่องนี้ก่อนแล้ววันทำสัญญากับวันละเมิดสัญญาคนละวันค่ะ ใช่ป่ะเรื่องแบบนี้ค่อยๆดูก็ได้อย่าเพิ่งไปสร้างความตื่นตูมให้เขาก่อน
ค่ะ
ยิ่งถ้าเกิดไปหนูไปเจอมิจฉาชีพอีกประเภทหนึ่งที่บอกว่ามืออาชีพมากนะเขาจะสามารถหลบหนูได้ทุกอันตามที่หนูขอเดะ
ใช่ค่ะ
อืม
ตัดภาพไปสมมุติเนาะต่อไปข้างหน้า ยังไม่ต้องรีบร้อนจะเจอใครแบบเราจะต้องแบบว่าตายแล้วหนูกลัวดีแล้วค่ะที่กลัวแต่ก็ยังไม่ต้องไปเปิดไพ่ให้เขาเห็นง่ายเกินไปสมมติมีใครเข้ามาในชีวิต
ค่ะ
ก็ลองค่อยๆคบค่อยๆดูกันไป
อืม ค่ะ
แล้วมันจะค่อยๆเห็นเอง
อืม
นะคะข้อแม้บางข้อแม้ที่ยื่นไปอ่ะเขารับปากได้แต่เขาไม่ทำก็ได้ค่ะ
ใช่เยอะแยะคำสัญญาบางทีไม่จำเป็นค่ะ
ใช่
เนาะ
แค่ทำให้เห็น
เนี่ยนี่แหละที่พี่อยากให้ได้ยินจากนิวว่านี่ค่ะคือบทเรียนทุกครั้งที่ความรักมันจบไปขอให้มันได้มีบทเรียนแล้วเวลาที่เราเริ่มต้นใหม่อย่างน้อยที่สุดเราจะได้มีบทเรียนไม่ประมาท
ค่ะและไม่ต้องหลอกตัวเองอันนี้ฝากไปยังหลายๆคนนะคะหลายคนกลัวความจริงจนไม่กล้าสู้ความจริงอ่ะทั้งที่ความจริงมันปกป้องเรานะจะได้รู้ๆกันไปก่อนเลยว่าตกลงเธอมาหาฉันเพราะมีใจหรือแค่ไม่มีเงิน นะคะ
นะ
นะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะนิวสวัสดีค่ะ
ดู Club Friday จบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
เรื่องเล็กแต่เลิกกันใหญ่